คุณไม่มีทางเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้ถ้าหากคุณไม่ทำสิ่งนี้กับตัวของคุณเองเพราะเคล็ดลับนี้นะคะทำให้ครูเอวาสำเร็จอย่างก้าวกระโดดร่ำรวยอย่างก้าวกระโดดนะคะนั่นก็คือการที่ครูให้ความสุขกับตัวเองก่อนเสมอค่ะคุณจะต้องหมั่นเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองก่อนเสมอนะคะคุณจะต้องหมั่นใส่ใจความสุขของคุณอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันค่ะหลายๆคนนะคะทำเพื่อคนอื่นจนลืมแล้วซึ่งความสุขของคุณเองคนอื่นต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนตัวฉันเป็นรองตัวฉันคือคนสุดท้ายแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่มีความสุขคุณก็จะหมดกำลังใจหมดความหวังและคุณจะไม่มีเรี่ยวแรงในการทำความฝันอีกต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากคุณอยากจะเติบโตทางธุรกิจคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฟังครูเอวาให้ดีนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจงให้ความสุขกับตัวเองก่อนเสมอความสุขที่คุณจะให้ตัวเองก่อนไม่ใช่การเห็นแก่ตัวแต่มันคือการรักตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปคิดว่าถ้าฉันให้ตัวเองก่อนฉันจะเห็นแก่ตัวหรือเปล่าไม่ใช่เลยค่ะการให้ตัวเองคือการรักตัวเองค่ะและครูเอวานะคะอยากจะบอกกับทุกคนว่าเราทุกคนมีเสาสัญญาณในตัวของเรากันทุกคนนะคะเราปล่อยคลื่นพลังงานต่างๆออกไปจากตัวของเราตลอดเวลาถ้าคุณรู้สึกไม่ดีถ้าคุณรู้สึกไม่มีความสุขคุณจะปล่อยคลื่นเหล่านี้ค่ะออกไปแล้วก็ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณคุณเข้าใจครูไหมคะดังนั้นแล้วนะคะการที่คุณนั้นรักษาระดับความสุขในใจคุณได้จะทำให้คุณดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วในวันหนึ่งคุณจะมีมากพอที่จะแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักโดยที่คุณไม่รู้สึกขาดแคลนค่ะฟังครูเอวานะคะ ถ้าคุณช่วยตัวคุณเองไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางช่วยใครได้เลยค่ะ